พูดแล้วก็จะร้องไห้ คือมันเป็นความใฝ่ฝันของหนูมากแม่หนูขอสละสิทธิ์ในการที่จะเข้าไปในรายการ The Face ครั้งนี้แต่พี่ก็เชื่อว่าวันนี้ทุกคนจะจำพี่
เมาฉ่ำยำบันเทิง
พูดแล้วก็จะร้องไห้ คือมันเป็นความใฝ่ฝันของหนูมากแม่เพราะว่าเดี๋ยวป้าหนูชอบมาก โทรหาพี่ทุกคน ถามว่าจะเอายังไงดี ว่า ถ้าเราเซ็นสัญญาเนี่ย เราจะไม่มีหนึ่งเวลาในการทำเงินหางานใช้หนี้ลูกหนี้เราไม่สามารถรับงานเองได้แล้ว ถ้าวันไหนเดือนเราช็อตเราไม่มีงานไม่มีกระแสล่ะแต่เราต้องใช้หนี้เขาทุกเดือนทุกเดือนไง ลูกหนี้เขาจะรอเหรอ ลูกหนี้เขาไม่รอเราอยู่แล้ว เพราะเราให้เขารอมานานแล้ว เข้าใจไหมแม่ สอง การถ้าสมมติว่าเราไปพลาดทำอะไรเสียล่ะ ติดคุกขึ้นมาอีกรอบนึงไปจูบกับผู้ชายนู่นนี่นั่นประมาณนี้ รายการเขาจะโดนมองว่าอย่างไง เข้าใจปะ รายการที่เรารักเขาจะมองเราอย่างไงจะต้องมีปัญหาอะไรกับเราอีกสามสิ่งสำคัญที่สุด หนูเลือกลูกนี้หนูเลือกเจ้าหนี้ มากกว่าความฝันของหนูแหละ โทรหาพี่มิกพี่มิกก็บอกว่า ใช้หนี้ไปก่อน แล้วค่อยกลับมาที่จะ ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ เนาะแม่เนาะ ก็เลยตัดสินใจบอกพี่หนูขอสละสิทธิ์ หนูขอสละสิทธิ์ในการที่จะ เข้าไปในรายการ The Face ครั้งนี้ถามว่าทำตามความใฝ่ฝันไหมอยากทำตามความใฝ่ฝันมากที่สุดคนเราทุกคนมีความใฝ่ฝันของทุกคนแล้วมันก็อยากทำตามแต่พี่ก็เชื่อว่า วันนี้ทุกคนจะจำพี่ คือฉันภาคภูมิใจมากที่ฉันได้ไปยืนตรงนั้น คือฉันภาคภูมิใจ ขอบคุณวันนี้หนูมีความสุขมากที่สุดที่หนูได้ไปอยู่จุดนั้นถึงแม้จะไม่ได้เข้าอยู่ในรายการก็ตาม หนูมีความสุขที่สุดแล้ว
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ